มาดูข้อนี้กันนะครับเขาบอกว่า ถ้า A เป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน เท่ากับ 5,000 และ B เป็นจำนวนนับที่มากที่สุดที่มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยเท่ากับ 7,000 แล้ว ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ B ลบด้วย A เท่ากับข้อใด เรามาดูกันนะครับ ขั้นแรก A นะครับ จำนวนนับที่น้อยที่สุด ที่มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพันเท่ากับ 5,000 นะครับ จำนวนนับที่น้อยที่สุดที่ประมาณเป็นจำนวนเต็มพันได้ 5,000 ก็คือ 4,500 นะครับ 4,500 เขียน A ไว้ก่อน 4,500 คือค่าประมาณเนี่ย ถ้าเกิดตั้งแต่ 5 ขึ้นไปปัดขึ้น ถ้าน้อยกว่า 5 ลงมาให้ปัดทิ้งนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดตั้งแต่ 5 ขึ้นไปปัดขึ้น อย่างเช่นเนี่ย 4,500 เนี่ย ถ้าเราจะดูค่าประมาณจำนวนเต็มพันเราก็มาดูหลักร้อย อันนี้หลักร้อยเป็นเลข 5 นะครับ ปัดขึ้นจาก 4,500 ปัดขึ้นก็จะกลายเป็น 5,000 นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเกิดน้อยกว่า 5 ให้ปัดทิ้งนะครับ สมมุติว่า 4,400 ก็ได้4,400 ถ้าจะประมาณจำนวนเต็มพันเราก็มาดูหลักร้อยนะครับ หลักร้อยเป็นเลข 4 เลข 4 คือปัดทิ้ง ปัดทิ้งก็คือปัดทิ้งให้หมดพวกนี้ให้กลายเป็นเลข0หมดนะครับ กลายเป็นเลข0ก็จะได้เป็น 4,000 นั่นเองนะครับ ดังนั้นจำนวนนับที่น้อยที่สุด ที่มีค่าประมาณ เป็นจำนวนเต็มพัน เท่ากับ 5,000 ก็คือ 4,500 เพราะถ้าเกิดมันน้อยกว่านี้มันไม่ได้ครับ ถ้าน้อยกว่า 4,500 ก็คือ 4,499 4,499 เนี่ย มันปัดทิ้งกลายเป็น 4,000 นั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ A คือ 4,500 นะครับ ต่อไปนะครับ B เป็นจำนวนนับที่มีค่ามากที่สุด ที่มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อย เท่ากับ 7,000 อันนี้ก็คือ 7,049 นะครับ7,000 เขียนไว้ก่อน 7,049 อันนี้คือ B นะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ 7,000 เนี่ย 49 เนี่ย ถ้าเราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยให้เรามาดูหลัก10หลัก10ในที่นี้คือเลข4เลข4ก็คือปัดทิ้งนะครับ4ลงมาปัดทิ้ง ปัดทิ้งเนี่ย มันก็จะกลายเป็น 7,000 นั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดมันมากกว่านี้แล้วครับ สมมุตินะครับ สมมุติถ้าเราเอา 7,050 อย่างเงี้ย 7,050 เลข5ปัดขึ้นครับพอปัดขึ้นไปมันจะกลายเป็น 7,100 มันจะเป็นแบบนี้ ดังนั้น B จึงเป็น 7,049 นะครับเพราะว่าประมาณจำนวนเต็มร้อยได้ 7,000 พอดีนั่นเองนะครับ พอเราได้ A กับ B มาแล้วนะครับ ต่อไปโจทย์บอกว่า ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ B ลบด้วย A เท่ากับข้อใด แล้วก็เอา B มาลบด้วย A ก่อนแล้วค่อยไปหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนั่นเองนะครับ B ก็คือ 7,049 A ก็คือ 4,500 เอามาลบกันนะครับผม 7,049 ลบด้วย 4,500 นะครับลบกันออกนะครับอันนี้ 9 ลบด้วย 0 เหลือ 9 4 ลบด้วย 0 เหลือ 4 อันนี้ไปยืมมาครับ 7 เหลือ 6 อันนี้ยืมมาเป็น 10 10 ลบด้วย 5 เหลือ 5 6 ลบด้วย 4 เหลือ 2 เพราะฉะนั้นลบกันแล้วได้ 2,549 นะครับ 2,549 โจทย์ถามว่านี่ครับ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยนะครับ เราก็มาดูว่าค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยเนี่ยของ 2,549 คือเท่าไหร่นะครับ ต้องการประมาณหลักร้อยให้เราไปดูหลัก 10 หลัก 10 ก็คือนี่ครับเลข 4 เลข 4 ปัดทิ้งครับ ก็จะได้เป็น 2,500 นั่นเองนะครับก็คือปัดทิ้งเนี่ยให้เราปัดเลขอันนี้ทิ้งออกไปนะครับผมให้กลายเป็นเลข 0 แทน ได้เป็น 2,500 ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อคอควาย 2,500 นะครับผมกาคอควายได้เลยนะครับ ชึบชึบเรียบร้อยครับข้อนี้ครับ โอเคนะครับ